มาเฮ็ดเมนูง่ายๆของเฮามื้อนี้ครับ หลังเลิกการเลิกงาน เอาวัตถุดิบ เอาสิ่งที่มันเหลืออยู่ในตู้ของเฮานี่ เอามาเฮ็ดเป็นเมนูแซ่บๆครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ หลังเลิกการเลิกงานมาจัดเมนูแซ่บๆของเฮาอีกจักเมนูหนึ่ง ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ผมก็พามาอยู่ครัวหลังบ้าน ข้าวที่เฮาหม่าไว้นี่เอามานึ่งก่อนเด้อครับ มาล้างน้ำทำความสะอาดข้าวไว้ ผมก็สิพาไปหาวัตถุดิบของเฮาอยู่ในตู้ก่อนครับ เวลาหลังเลิกการเลิกงานมาแบบนี้ ได้มาเฮ็ดเมนูกับข้าวของเฮายามใดนี่ มันก็มีความสุขที่สุดแล้วเด้อครับ สำหรับผมแล้วบ่มีว่าเมื่อยครับ เลิกงานมา มาหาเฮ็ดกับข้าวเมนูแซ่บๆของเฮานี่มันก็สุดยอดแล้วเนาะครับ มาหาวัตถุดิบของเฮาไปเฮ็ดเมนูแซ่บๆ บ่ได้คิดเมนูเลยครับมื้อนี้ แค่ว่าเฮามีวัตถุดิบอิหยังก็เอามาเฮ็ดเมนูได้ เปิดตู้เบิ่งผมก็ไปเห็นผักกาดมันเหลือ ผักกาดดอกหรือว่าผักกาดจ้อนนั่นล่ะครับ เหลือแบบนี้บ่ลวกกินกับแจ่วก็เอาไปผัดแล้วครับ แต่ว่าวัตถุดิบส่วนที่เป็นเนื้อนี่ผมซื้อไว้ทุกอาทิตย์อยู่แล้ว ว่ามีผักเหลือหรือว่าวัตถุดิบอย่างอื่นแบบนี้ สามารถเอามาประกอบเป็นเมนูกับข้าวของเฮาแซ่บๆได้ครับ วัตถุดิบที่ผมได้มาไว้นี่ก็เป็นหมูครับ เอามาล้างน้ำทำความสะอาดออกก่อน ใส่เกลือของเฮาลงไป ผมลืมครับ ขาดอย่างเดียว มื้อนี้บ่มีแป้งมัน มันเป็นอิหยังที่ขาดบ่ได้เด้อครับ มีติดครัวไว้ล้างเมือกล้างคาว กับวัตถุดิบของเฮาแบบนี้ หลังจากที่เฮาล้างวัตถุดิบของเฮาแล้วก็เอามาหั่นเป็นชิ้น หั่นได้ตามใจชอบของเฮาเลยครับ ผมก็สิหั่นเป็นชิ้นน้อยๆพอดีกินนี่ล่ะครับ เอาแบบว่าสะดวกไผสะดวกมันเลย หั่นไว้แบบนี้แล้วเฮาก็มาเตรียมไว้ก่อนครับ หลังจากนั้นก็เอาส่วนเป็นผักกาดดอกของเฮานี่มาหั่น ผมก็สิบ่หั่นใหญ่เด้อครับ ผมก็สิหั่นประมาณข้อนิ้วมือของเฮานี่ก็พอครับ ผักกาดดอกหรือว่าผักกาดจ้อน ผมว่าเอาไปเฮ็ดได้หลายเมนูอีหลี เอาไปอ่อมใส่กระดูกหมูนี่แฮ่งแซ่บครับ หรือว่าสิเอาไปแกงนี่ก็แซ่บคือกัน ถ้าว่าเป็นอยู่บ้านเฮานี่ปลูกขึ้นมาใหม่ๆ ผู้เฒ่าเพิ่นสิพาเก็บไปกินกับป่นครับ บ่ว่าจะเป็นป่นเห็ดป่นปลานี่ก็แซ่บคือกัน กินกับนำ เป็นผักที่ผู้เฒ่าอยู่ทางบ้านผมนี่มักปลูกคือกันครับ ปลูกไว้เป็นผักเฮ็ดกับข้าว เป็นผักกินกับก็ได้เนาะครับ นี่ก็สิเป็นผักกาดดอกที่ผมหั่นแล้วก็เอามาล้างไว้แบบนี้เนาะครับ ต่อมาผมก็สิพามาเตรียมบักพริกเตรียมกระเทียม ถ้าว่าผู้ใดถนัดตำก็เอาไปตำได้คือกันเด้อครับ หรือว่าเฮาบ่อยากตำก็เอามาทุบแบบผมก็ได้ ถ้าบ่เฮ็ดหลายผมก็สิบ่ได้เอาไปตำ เน้นเฮ็ดกินแบบง่ายๆ ผมก็สิเอามาทุบไว้แบบนี้ครับ เตรียมบักพริกเตรียมกระเทียมของเฮาไว้แล้วเรียบร้อย นึ่งข้าวของเฮาแล้วเรียบร้อยก็มาค้างกระทะขึ้น ใส่น้ำมันของเฮานี่ลงไปก่อนเลย ลืมไปว่าอีกเมนูหนึ่งครับ ก็คือไข่เจียว ไข่เจียวนี่เป็นเมนูที่ผมคิดมาอยู่แล้วครับ แต่พอดีมาเห็นเป็นผักกาด ผมก็เลยว่าเอามาผัดกินกับนำเลย ทอดไข่หอมๆไว้แบบนี้ครับ กินเป็นกับเมนูผัดผักกาดดอกหรือว่าผักกาดจ้อน ทอดไข่หอมๆกับข้าวเหนียวนี่บอกเลยว่ามันสุดยอดอีหลีครับ หลังจากที่ทอดไข่แล้วผมก็จะเอากระเทียมกับบักพริกนี่ลงไปผัดก่อน ผัดพริกกระเทียมให้มันหอม ผมก็จะเอาหมูนี่ใส่ลงไป ก็ผัดต่อไปเรื่อยๆให้หมูมันสุก จั่งเอาผักกาดของเฮานี่ใส่ลงไปนำครับ ตามด้วยเครื่องปรุงของเฮาที่เป็นซอสฝาเขียว แล้วก็เป็นซอสหอย ตามด้วยผงปรุงรส น้ำตาลเล็กน้อย เติมน้ำลงไปนำจักหน่อย ส่ำนี้ก็ผัดให้มันเข้ากันเลยครับ พอแต่ผักของเฮาสุกก็เสร็จแล้วเรียบร้อย เป็นเมนูง่ายๆหลังเลิกการเลิกงาน บ่ว่าเฮาจะเอามาผัดหรือว่าเป็นผักที่มันเหลือ ผัดยามใดนี่มันก็แซ่บคือกันครับ มันเป็นเมนูติดครัวของเฮาอยู่แล้ว เป็นเมนูผัดหอมๆกับทอดไข่แบบนี้เนาะครับ กินเป็นกับข้าวเจ้าหรือว่าข้าวหุงก็แซ่บคือกัน หรือว่าจะกินเป็นข้าวเหนียวแบบผมนี่ก็ได้ครับ สุดท้ายแล้วก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมหลายเด้อครับ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ